ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาเลขที่ออก ห้าสามเจ็ด สามเจ็ดสองล่างเจ็ดสาม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยกันเอาไว้ครับเพื่อพี่น้องนะครับเนาะจะบ่ได้พลาดครับผมคลิปตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาครับผมรัฐบาลไทยครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับโดยสูตรของบ่าวแหลมเองครับพี่น้องครับซึ่งรัฐบาลไทยนี่ครับผมครับ ไวๆนี่เนาะพี่น้องจะมีครับผมครับตัวเลขครับผมที่เป็นสูตรเลขวิ่งครับพี่น้องครับเป็นสูตรปักหลักครับผมครับจะมีไหมพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเบิ่งกันเนาะครับเนาะสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่มักวิ่งมักแลนครับผมครับ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องครับสำหรับครับผมครับสูตรนี่ครับผมย้อนหลังครับผมสิบงวดยี่สิบงวดกะบ่เคยหลุดจักเทื่อครับผมครับปักหลักมาครับหลักหน่วยล่างครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดมีหลักสิบแม่นๆครับอย่าลืมมากดติดตามเอาไว้ครับผมบ่าวแหลมมีหลักหน่วยล่างครับพี่น้องครับแม่นขนาดครับผมครับ หลักบนครับผมบนเนาะครับเนาะ บนหลักสิบครับผมมีเพียงตัวเดียวนะครับเนาะครับ ระยะเวลาที่ครับผมย้อนหลังเบิ่งเนาะครับเนาะครับสิบงวดครับผม ครับ เขาทุกงวดครับพี่น้องครับเพียงตัวเดียวครับผมสิบบนครับผมครับ โมเมนต์ว่าเน้นเฉพาะ บนหรือล่างเนาะครับเนาะครับเน้นหลักให้นำครับผมครับซึ่งบ่ควรพลาดครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดติดตามเอาไว้นะครับเนาะครับบ่อยากให้พี่น้องครับผมพลาดโอกาสครับผมสำหรับนักเสาะแสวงหาเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางหรือว่าหาโชคหาลาภครับผมครับสำหรับผู้ใดที่ครับผม เสาะแสวงหาบ่เศร้าเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น อาจารย์ใดสำนักใดครับมือหนึ่งพี่น้องก็ต้องเจอครับผมสำนักที่ครับผมตัวเลขปังๆเนาะครับเนาะอย่าลืมครับพี่น้องครับกดติดตามเอาไว้ครับผมบ่อยากให้พี่น้องพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางเด็ดๆกันเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับซึ่งตัวเลขแนวทางของปูครับในงวดที่ผ่านมาครับเนาะปูวิ่งมาที่สามกับหนึ่งครับผมซึ่งเลขสามนี่เข้าเต็มๆเลยพี่น้องครับผมบนออกสามเจ็ดสองล่างออกเจ็ดสามนะครับเนาะครับบนล่างกันเลยพี่น้องสำหรับเลขวิ่งกับสุดยอดแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับ สามเจ็ดครับผมครับเลขออก เจ็ดสามเนาะเนาะครับถือว่าเข่าเต็มๆเลยตัวเลขปูให้มาหน่อยหางครับผมให้มาเลขติดให้มาหน่อยพร้อมพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้องที่วินอยู่ในนี้นะครับเนาะก็จะมีครับผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดครับผมสาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด สี่ เจ็ดครับผมครับตัวเลขหน่อยตัวครับพี่น้อง ครับ เลขวินงวดนี้ให้มาหน่อย เข่าเต็มๆเลยอู้ดีใจครับผมนำปูนะครับเนาะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องอย่าลืมครับผมติดตามเนาะครับเนาะครับ สิบหกพารวยเด้อพี่น้องครับหรือว่าปูขุนเนาะครับเนาะครับปูขุนพารวยครับ ครับเป็นครับผม สำนักของครับผมหรือว่าช่องเนาะครับเนาะของปู่สมหวังครับผมครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องครับไปกดติดตามครับผมไปเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางปูวิเคราะห์ตัวเลขครับผมมีหลายอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฮานอยลาวพัฒนาลาวลาวนี่มีจากลาวปูมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกลาวครับ โมเมนต์สำใดสำหนึ่งครับพี่น้องไปเห็นแล้วบ้าวแหลมกะจนงึดครับผมครับความสามารถของปูครับหลายอีหลีพี่น้องครับ ซ้ำเฮานี่เนาะครับเนาะอายุบ่ทันหลายเฮายังบ่สามารถเฮ็ดได้ครับด้วยความ มันหลงลืมเด้พี่น้องครับเพราะว่าสูตรกะคนละอย่างครับตัวเลขกะคนละแบบ แต่ปูสามารถเฮ็ดได้คำนวณได้ครับลงตัวเลขแนวทางลงติดๆกันได้สบายเลยไปเห็นแล้วก็อึ้งในความสามารถเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้กับพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมแล้วมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงครับผม วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก ลาว พัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมของปู่สมหวัง ครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังปู่สมหวังนะครับเนาะครับ ที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด หกกับเจ็ด ครับสำหรับสายวิ่งสายรูดบอกคนผ่านนะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่งปูมาเพียงสองตัว เด่นเจ็ดรองหกครับผม ครับ สำหรับงวดที่ ผ่านมานะครับเนาะเขาตัวเด่นครับพี่น้องเขาตัวเด่นครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะครับเขาตัวเด่นกันเลยครับกับฝากกันเอาไว้ครับผมครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผมกับเลขเด็ดๆกันนะครับเนาะ แนวทางครับผมทั้งใดปังๆก็อยากเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกัน ครับขอกราบประทานอภัยครับสำหรับครับผมเลขติดนะครับเนาะ ติดบนล่างครับผมก็จะมีสาม ห้า หก เจ็ด แปด ครับหน่อยตัวคือเก่าครับพี่น้องพิจารณากันเบิ่งครับผมครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปดครับพี่น้องครับตัวเลขบ่หลายหางนะครับเนาะวินกันได้นี่กับบ่หลายหางครับ อ่ะมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่ปูจับให้ครับพี่น้อง สาม หก หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด ห้า ครับ ปูมีเลขสามตัวมาฝากนะครับเนาะ แปด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด แปด สาม หก เจ็ด หก เจ็ด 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 หก เจ็ดครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่สมหวังครับพี่น้อง ฝากกันเอาไว้ครับผม ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะจับคู่เด่นๆครับผมก็จะมี หก เจ็ดครับผม เจ็ด ห้า ครับสำหรับเลขสามตัวนะครับน้องก็จะมีแปด เจ็ด ห้าครับผม เจ็ด หก เจ็ดครับพี่น้องครับอย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับตัวรองก็จะมีสาม หก เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด ห้าครับตัวรองเลขสามตัวนะครับน้องก็จะมีห้า เจ็ด แปด สาม หก เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดครับผม ขออนุญาตนะครับเนาะให้ไล่พี่น้องก่อนเพราะสันมันจะ สับสนครับพี่น้อง จริงตัวเลขปูมีหกหางเองครับพี่น้องครับอย่าลืมครับผมตัวเลขหน่อยๆครับอย่าให้พลาดกันครับผม ถ้าเขามาปังๆนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขสามตัวก็อย่าลืมพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับมันบ่แน่ครับผม ครับ ดวงมาแล้วครับผมครับตัวเลขปูก็ถือว่าเข้างวดที่ผ่านมานะครับเนาะงวดนี้ครับพี่น้องบ่ควรพลาดกันครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่นะครับเนาะครับอย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับขอให้พี่น้องสมหวังครับผมดังชื่อของหลวงปู่กันนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องปังๆกันเด้อกับตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับงวดประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม